เมื่อผู้หญิงวัย 60 ในสังคมไทยให้คุณสัมผัส พื้นที่ตรงนี้ นั่นคือการยอมรับในความเงียบ ในโลกภายในใจของผู้หญิงวัยกลางคนและสูงวัยชาวไทยการแสดงออกซึ่งความรู้สึกเสน่หาล้วนแฝงเร้นไปด้วยความเงียบงันลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความในเมื่อย่างเข้าสู่วัย 60 พวกเธอไม่แสดงอารมณ์อย่างเกรี้ยวกราดหรือเอ่ยคำรักอย่างเปิดเผยเหมือนเมื่อครั้งยังเป็นสาววัย 20 อีกต่อไป ทว่าแต่ละสายตาที่ทอดมองทุกรอยยิ้มที่ปรากฏทุกท่วงท่าของร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสัมผัสแม้เพียงแผ่วเบากลับซุกซ่อนสารอันลึกซึ้งไว้มากมายและเมื่อใดที่สตรีวัยนี้ยอมให้คุณสัมผัสส่วนใดส่วนหนึ่งบนร่างกายของเธอนั่นมิใช่เพียงการกระทำธรรมดาแต่คือการยินยอมอันเงียบงันเป็นการพยักหน้าโดยไร้คำพูดซึ่งมีเพียงผู้ที่ละเอียดอ่อนและเข้าอกเข้าใจอย่างแท้จริงเท่านั้นที่จะหยั่งถึงได้ 1. การสัมผัสคือบทพิสูจน์แห่งความไว้ใจ ผู้หญิงไทยในวัย 60 ที่ผ่านร้อนผ่านหน วาวมามาก ยิ่งทวีความสุขุมและสงวนท่าทีพวกเธอได้ลิ้มรสอารมณ์มาเกือบครบทุกเฉดสีของชีวิตตั้งแต่ความรักอันร้อนแรงในวัยสาวสู่ชีวิตสมรสที่เต็มไปด้วยภาระและความรับผิดชอบอาจรวมถึงบาดแผลจากการสูญเสียหรือวันคืนอันยาวนานของความอ้างว้าง ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้พวกเธอเลือกที่จะเก็บงำความรู้สึกระมัดระวังและไม่เปิดรับใครสักคนให้ก้าวเข้ามาในโลกส่วนตัวได้โดยง่ายสำหรับพวกเธอแล้วการจับมือไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไปอ้อมกอดไม่ใช่การแสดงความเอ็นดูอย่างฉับฉวยและการสัมผัสใดๆที่ได้รับอนุญาตล้วนเป็นผลพวงจากกระบวนการเฝ้าสังเกตประเมินและรับรู้ด้วยเหตุผลอย่างถี่ถ้วน ผู้หญิงวัยนี้จะไม่ยอมให้ชายใดแตะต้องร่างกายหากไม่เกิดจากความไว้วางใจอย่างแท้จริงด้วยเหตุนี้เมื่อเธอยอมให้คุณสัมผัสพื้นที่ตรงนี้พื้นที่นั้นจะไม่ใช่เพียงผิวเนื้อแต่เป็นดั่งเขตแดนของความรู้สึกเป็นประตูใจที่เธอเคยปิดตายมานานหลายปี 2. พื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่แค่ร่างกายแต่คือพื้นที่ส่วนตัวแห่งความรู้สึก คุณอาจแปลกใจเมื่อรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้ที่เธอยอมให้คุณสัมผัสไม่จำเป็นต้องเป็นบริเวณที่อ่อนไหวอย่างที่เราคุ้นเคยสำหรับผู้หญิงสูงวัยเขตแดนทางกายไม่ได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ตั้งแต่อยู่ที่ความหมายทางใจที่ผูกพันอยู่กับบริเวณนั้นตัวอย่างเช่นสตรีวัย 60 ท่านหนึ่งอาจเคยมีบาดแผลลึกซึ้งจากชีวิตสมรสเธอจึงหลีกเลี่ยงที่จะให้ใครสัมผัสแผ่นหลังซึ่งเป็นที่ที่สามีเคยโอบกอดเธอในวันวาน หากวันนี้คุณสัมผัสที่แผ่นหลังของเธอและเธอไม่ขัดขืนไม่ถอยหนีกลับยังคงท่วงท่าเดิมหรือแม้กระทั่งแย้มยิ้มบางเบานั่นไม่ใช่เพียงความสบายใจแต่คือการยอมรับหรือหากคุณวางมือลงบนมือของเธอและแทนที่จะชักมือหลบเธอกลับวางเฉยและค่อยๆสอดประสานนิ้วของเธอเข้ากับมือของคุณนั่นคือการพยักหน้าในความเงียบของหัวใจที่กำลังเริ่มเปิดรับอีกครั้ง ผู้หญิงที่ผ่านโลกมามากจะยอมให้คอ อุ่นสัมผัสลำคอก็ต่อเมื่อเธอรู้สึกปลอดภัยจากคุณอย่างแท้จริงลำคอเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้กับจังหวะของหัวใจจังหวะการเต้นของชีวิตและยังเป็นบริเวณที่อ่อนไหวที่สุดเมื่อความรู้สึกพลุ่งพล่านหากเธอยอมให้คุณลูบไล้ลำคอเบาๆหรือซบศีรษะลงบนไหล่ของคุณโดยปราศจากความลังเลนั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าเธอได้ไว้วางใจอย่างที่สุดและรู้สึกว่าเมื่ออยู่เคียงข้างคุณเธอสามารถปล่อยวางตัวตนของเธอได้อย่างแท้จริง 3. การสัมผัสที่เอ่ยแทนคำพูดทว่าเปี่ยมด้วยการยืนยัน แตกต่างจากการยอมรับอย่างตรงไปตรงมาของคนหนุ่มสาวผู้หญิงวัย 60 เลือกใช้ความเงียบเพื่อสื่อถึงการยอมรับการสัมผัสที่พวกเธอยอมให้เกิดขึ้นไม่ใช่การเชื้อเชิญอย่างเร่งร้อนแต่เป็นบททดสอบเปรียบเสมือนคำถามในความเงียบที่ว่าคุณให้เกียรติฉันมากพอที่จะเข้าใจว่าฉันกำลังเปิดใจไม่ใช่แค่เปิดกายใช่ไหม เมื่อพวกเธอยอมให้คุณสัมผัสร่างกายนั่นหมายถึงพวกเธอได้เฝ้าดูคุณมานานพอ รับรู้ถึงหัวใจของคุณได้ชัดเจนพอ และรับฟังทุกถ้อยคำของคุณเพื่อที่จะรู้ว่าคุณไม่ได้เข้ามาเพียงเพื่อแสวงหาความสัมพันธ์ทางกายชั่วครู่แต่เข้ามาเพื่อเยียวยาเพื่อแบ่งปันและเพื่อร่วมทางในช่วงเวลาบั้นปลายของชีวิต คุณจะเห็นสิ่งนี้ไม่เพียงผ่านการกระทำแต่ยังเห็นได้จากแววตาลมหายใจและความนิ่งเฉยที่ไม่หลีกหนีผู้หญิงสูงวัยไม่ยอมให้คุณก้าวเข้าสู่พื้นที่ของเธอจะไม่แสดงท่าทีเร่งร้อนหรือยั่วยวนอย่างเปิดเผยแต่คุณจะสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังงานอันอ่อนโยนนุ่มนวลซึ่งมีเพียงผู้ที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วเท่านั้นที่จะส่งผ่านได้ ราวกับว่าเธอกำลังเอ่ยด้วยจิตวิญญาณฉันไม่ได้เอ่ยคำว่ารักแต่ฉันกำลังให้เธอสัมผัสในส่วนที่ฉันหวงแหนที่สุด สีไม่ใช่ตัณหาแต่คือความสอดคล้องของจิตวิญญาณ การยินยอมของผู้หญิงวัย60เมื่อให้คุณสัมผัสร่างกายไม่ใช่เปลวไฟแห่งตัณหาที่ลุกโชนขึ้นชั่ววูบแต่เป็นดั่งแสงแดดอุ่นๆของความรู้สึกที่ สอดคล้องกันเป็นความรักที่ค่อยๆเติบโตขึ้นในใจอย่างเงียบงันพวกเธอไม่ได้แสวงหาความตื่นเต้นชั่วครั้งชั่วคราวอีกต่อไปแต่ปรารถนาความรู้สึกที่ยั่งยืนพวกเธอไม่ต้องการใครที่ทำให้ใจสั่นไหวแต่ต้องการใครสักคนที่อดทนพอที่จะรับฟังจังหวะหัวใจของเธอทีละจังหวะ การสัมผัสเพียงแผ่วเบาการกระชับมือที่อ่อนโยนหรือครั้งหนึ่งที่คุณเผลอวางมือบนช่วงเอวแล้วเธอไม่เบี่ยงตัวหลบทั้งหมดนี้คือประตูที่ได้เปิดออกแล้ว และเมื่อคุณก้าวผ่านประตูนั้นด้วยความทะนุถนอมคุณจะได้เข้าสู่โลกอันลึกล้ำที่ซึ่งเธอเก็บงำความเศร้าที่ไม่เคยเอ่ยความเจ็บปวดที่ยังไม่เลือนหายและความฝันที่ยังไม่เป็นจริงพื้นที่ตรงนี้ที่ผู้หญิงวัย60ยอมให้คุณสัมผัสจึงไม่ใช่เพียงผิวเนื้อธรรมดาแต่เป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณที่เธอซ่อนเร้นมาเนิ่นนาน มันคือสัญลักษณ์ของการยินยอมอันลึกซึ้งเป็นรูปแบบหนึ่งของความรักในวัยผู้ใหญ่ของความไว้ใจที่ผ่านการทดสอบของกาลเวลาหากคุณคือผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ก้าวข้ามเส้นแบ่งนั้นโปรดอย่ามองข้ามความสำคัญจงเข้าใจว่าคุณกำลังกุมส่วนที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งในโลกภายในของเธอไว้อย่ารีบร้อนอย่าผลีผลามจงสัมผัสเธอไม่ใช่แค่ด้วยมือแต่ด้วยหัวใจ เพราะการสัมผัสนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของผิวหนังแต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองจิตวิญญาณที่เคยอ้างว้างมาแสนนานและบัดนี้กำลังค้นพบกันและกันในความเงียบงันที่เปี่ยมด้วยความเชื่อใจ เพียงสัมผัสเบาๆที่จุดนี้ผู้หญิงวัยกลางคนชาวไทยอาจไม่แสดงปฏิกิริยา ในโลกอันซับซ้อนของอารมณ์และภาษากายมีบางสิ่งที่แม้ไม่ต้องเอ่ยออกมาก็สามารถทำให้หัวใจสั่นไหวได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกล่าวถึงผู้หญิงวัยกลางคนผู้ซึ่งผ่านร้อนผ่านหนาวในเรื่องความรักความผิดหวังและความหวังมานับครั้งไม่ถ้วนในวัยนี้พวกเธอไม่หวั่นไหวกับคำพูดสวยหรูได้ง่ายดายและไม่เร่งร้อนในอารมณ์ชั่ววูบอีกต่อไปแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าหัวใจของ พวกเธอหลับไหลตรงกันข้ามหากคุณละเอียดอ่อนพอที่จะเข้าใจภาษาแห่งความเงียบของเธอคุณจะพบว่าการสัมผัสเบาๆในที่ที่เหมาะสมและในเวลาที่พอดีอาจมีความหมายมากกว่าคำบอกรักนับพันคำและที่พิเศษไปกว่านั้นคือหากคุณสัมผัสบริเวณที่อ่อนไหวบนร่างกายของเธอแล้วเธอไม่แสดงปฏิกิริยานั่นอาจไม่ใช่ความเฉยเมยแต่อาจเป็นสัญญาณอันแยบยลว่าเธอได้ยอมรับคุณเข้ามาในใจของเธออย่างเงียบๆมานานแล้ว ผู้หญิงวัยกลางคนหลังจากที่เดินทางผ่านชีวิตมาครึ่งค่อนทางมักจะเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกของตนเองมากขึ้นพวกเธอไม่แสดงความหวั่นไหวออกมาโดยง่ายและยิ่งไม่แสดงความอ่อนแอให้ใครเห็นแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเธอหมดสิ้นซึ่งความปรารถนาหรือไม่รู้สึกสั่นไหวเมื่อมีชายใดเข้ามาใกล้ชิดตรงกันข้ามความรู้สึกในวัยนี้กลับยิ่งลึกซึ้งละเอียดอ่อนและเปี่ยมด้วยพลังภายในมากกว่าที่เคยเป็นมาพวกเธออาจนิ่งเงียบแต่ในแววตาในการเอียงศีรษะเพียงเล็กน้อย หรือในการไม่ปฏิเสธเมื่อคุณตั้งใจหรือบังเอิญสัมผัสล้วนเป็นดั่งเสียงกระซิบที่ไม่ต้องใช้ถ้อยคำ และเมื่อผู้หญิงวัยกลางคนไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆเมื่อคุณสัมผัสบริเวณที่อ่อนไหวเช่นไหล่แผ่นหลังต้นแขนหรือแม้กระทั่งช่วงเอวนั่นไม่ใช่ความไร้ความรู้สึกอีกต่อไปแต่เป็นการแสดงออกถึงการอนุญาตที่แฝงเร้นอยู่ภายในสตรีผู้นั้นอาจเป็นภรรยาที่เป็นแบบอย่างในครอบครัวเป็นแม่ที่เข้มงวดกับลูกๆเป็นผู้หญิงที่ดูเป็นผู้ใหญ่ในหน้าที่การงานและชีวิตแต่ลึกลงไปข้างในเธอยังคงเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ปรารถนาจะได้รับความรักความอ่อนโยนและต้องการใครสักคนมามองเห็นพื้นที่ว่างเปล่าที่เธอซ่อนไว้มานานแสนนาน เมื่อคุณสัมผัสหากเธอไม่ถอยห่างไม่หลีกเลี่ยงไม่ตื่นตระหนกหรือสับสนคุณต้องเข้าใจว่าเธอกำลังปล่อยให้ตัวเองล่องลอยไปกับช่วงเวลานั้นความเงียบนั้นไม่ใช่ความไร้จิตวิญญาณแต่เป็นวิธีการแสดงความรู้สึกที่เป็นเอกลักษณ์ของผู้หญิงที่ ผ่านประสบการณ์มาแล้วเป็นการยินยอมโดยไร้คำพูดเป็นการยอมรับที่นุ่มนวลแต่ลึกซึ้ง อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่ไม่มีปฏิกิริยาจะหมายถึงการยินยอมสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องละเอียดอ่อนพอที่จะรับรู้ถึงบริบทแววตาและความใกล้ชิดระหว่างคนสองคนว่าสนิทสนมมากพอแล้วหรือยังความสัมพันธ์นั้นได้ก้าวเข้าสู่พื้นที่ส่วนตัวทางอารมณ์แล้วหรือไม่การสัมผัสที่ไม่ถูกจังหวะอาจทำให้เธอรู้สึกว่าถูกล่วงเกินในขณะที่การสัมผัสที่ถูกเวลาสามารถเปิดประตูสู่โลกที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหวั่นไหวได้ และหากคุณอดทนพอสังเกตและเข้าใจมากพอคุณจะพบว่าผู้หญิงวัยกลางคนไม่ได้ไร้ความรู้สึกอย่างที่คุณคิดพวกเธอเพียงกำลังทดสอบว่าคุณเข้าใจพวกเธออย่างแท้จริงหรือไม่จริงจังกับความรู้สึกของเธอหรือไม่หรือเพียงแค่กำลังมองหาการผจญภัยชั่วครั้งชั่วคราว อีกสิ่งหนึ่งที่ควรตระหนักคือเมื่อผู้หญิงวัยกลางคนไม่ตอบสนองต่อการสัมผัสไม่ได้หมายความว่าเธอ กำลังอ่อนแอแต่อาจเป็นเพราะเธอกำลังเข้มแข็งพอที่จะก้าวข้ามข้อผูกมัดทั้งปวงเพื่อสัมผัสกับความรู้สึกที่แท้จริงของตนเองเธอไม่แสดงปฏิกิริยาแต่อาจมีพายุอารมณ์โหมกระหน่ำอยู่ภายในใจเป็นความรู้สึกที่ถูกเก็บกดมานานกำลังเอ่อล้นออกมานั่นคือคลื่นใต้น้ำที่มีเพียงผู้ที่ตั้งใจฟังด้วยหัวใจเท่านั้นที่จะสัมผัสได้ สิ่งที่ไม่เอ่ยออกมาสิ่งที่ไม่แสดงปฏิกิริยากลับกลายเป็นสิ่งที่บอกเล่าทุกอย่างเมื่อคุณเข้าใกล้ผู้หญิงวัยกลางคนสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าคุณจะทำให้เธอหวั่นไหวได้รวดเร็วเพียงใดแต่คือคุณจะสามารถทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยสงบและไว้วางใจได้มากพอที่จะกล้าปล่อยวางตัวเองต่อหน้าคุณได้หรือไม่ และหากคุณเคยมีช่วงเวลาที่ได้สัมผัสเธอเบาๆแล้วพบว่าเธอไม่หลีกเลี่ยงไม่ขัดขืนหรือแม้กระทั่งยังคงลมหายใจที่อ่อนโยนของเธอไว้ก็จงเข้าใจเถิดว่าคุณได้ก้าวเข้าสู่โลกแห่งความรู้สึกอันลึกล้ำของเธอแล้ว โดยสรุปผู้หญิงวัยกลางคนที่ไม่ ณตอบสนองต่อการสัมผัสเบาๆอีกต่อไปไม่ใช่เพราะเธอไร้ความรู้สึกแต่เป็นเพราะเธอกำลังอเวนจีเนชินมินและค่อยๆเปิดประตูหัวใจอย่างเงียบงันความเงียบของร่างกายเธอไม่ใช่ความเย็นชาแต่คือบทเพลงซิมโฟนีแห่งความรู้สึกที่กำลังค่อยๆถูกปลุกให้ตื่นขึ้นหากคุณอ่อนไหวพอที่จะรับรู้ถึงสิ่งนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณได้เดินทางลึกเข้าไปในดินแดนที่ไม่ใช่ใครก็จะเข้าถึงได้ง่ายๆดินแดนที่ความหวั่นไหวไม่ได้เกิดจากการสัมผัสทางกายเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากความสอดคล้องอันเงียบงันและจริงใจระหว่างสองจิตวิญญาณที่ผ่านโลกมาแล้ว ส่วนนั้นที่อ่อนนุ่มและเปล่งปลั่งขึ้นคือสัญญาณว่าผู้หญิงสูงวัยยังคงมีความปรารถนา ในสังคมไทยผู้หญิงวัยกลางคนหรือวัยสูงวัยมักถูกมองว่าได้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ดีที่สุดทั้งในเรื่องรูปโฉมและความต้องการทางเพศไปแล้วทว่านั่นเป็นเพียงมุมมองที่ฉาบฉวยผิวเผินและขาดความเป็นธรรมเพราะในความเป็นจริง ลัวความปรารถนาที่จะได้รับความรักความใกล้ชิดและการเชื่อมโยงทางกายยังคงคุกรุ่นอยู่ในจิตวิญญาณและร่างกายของผู้หญิงสูงวัยจำนวนมาก พวกเธอไม่ได้สูญสิ้นความปรารถนาไปเพียงแต่การแสดงออกนั้นสุขุมลึกซึ้งยิ่งขึ้นและบางครั้งก็ถูกกดทับไว้ด้วยแรงกดดันทางสังคมค่านิยมทางศีลธรรมหรือบาดแผลในอดีตและร่างกายของพวกเธอเอง โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงที่เล็กน้อยแต่แฝงในสำคัญในบางพื้นที่กลับเป็นกระจกที่สะท้อนถึงโลกภายในนั้นได้อย่างซื่อตรงที่สุด ในบทความนี้เราจะวิเคราะห์ลงลึกในสิ่งที่พาดหัวเรียกว่าส่วนนั้นที่อ่อนนุ่มและเปล่งปลั่งขึ้นซึ่งเป็นการแสดงออกทางชีววิทยาที่เปี่ยมด้วยในทางอารมณ์เพื่ออธิบายว่าเหตุใดสิ่งนี้จึงเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าผู้หญิงสูงวัยยังคงมีความปรารถนาและยังคงรอคอยที่จะได้รับความรักเช่นเดียวกับวันวาน ก่อนอื่นเพื่อให้เข้าใจถึงแก่นแท้ของสารนี้จำเป็นต้องแยกสององค์ประกอบออกจากกันส่วนนะ นอที่อ่อนนุ่มและเปล่งปลั่งขึ้นคือการบรรยายลักษณะทางกายภาพและผู้หญิงสูงวัยยังคงมีความปรารถนาคือข้อสรุปทางอารมณ์เมื่อสององค์ประกอบนี้เชื่อมโยงกันเราจะเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างสรีวิทยาและจิตวิทยาระหว่างปฏิกิริยาของร่างกายและความต้องการทางใจระหว่างภาพลักษณ์ภายนอกที่เงียบขรึมและภายในที่ยังคงคุกรุ่นด้วยแรงปรารถนา ส่วนนั้นที่กล่าวถึงอาจหมายถึงบริเวณทรวงอกลำคอหรือแม้กระทั่งบริเวณจุดซ่อนเร้นซึ่งเป็นพื้นที่อ่อนไหวที่ตอบสนองอย่างรุนแรงต่อความรู้สึกใกล้ชิดในผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงที่ได้ผ่านช่วงวัยหมดประจำเดือนมาแล้ว พื้นที่เหล่านี้อาจไม่กระชับเหมือนในวัยสาวแต่หากยังคงมีความอ่อนนุ่มความเปล่งปลั่งและมีสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงเมื่อได้รับการกระตุ้นหรือความใกล้ชิดนั่นคือปฏิกิริยาตามธรรมชาติที่พิสูจน์ว่าระบบประสาททางเพศยังคงทำงานอยู่ว่าความปรารถนายังไม่เคยจางหายไปเพียงแต่ซ่อนตัวอยู่ณภายใต้เปลือกของความสงวนท่าที ทรวงอกที่อ่อนนุ่มและเต่งตึงขึ้นเล็กน้อยเมื่อใกล้ชิดไม่ใช่เพียงผลกระทบทางกายภาพแต่ยังแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นยังคงมีความรู้สึกยังคงหวั่นไหวและยังคงปรารถนาที่จะได้รับการสัมผัสด้วยความเคารพและทนุถนอมเช่นเดียวกันหากบริเวณท้องน้อยหรือต้นขาด้านในอุ่นขึ้นนุ่มขึ้นหรือแม้กระทั่งขนลุกชันเมื่อมีชายที่ทำให้เธอหวั่นไหวเข้ามาใกล้นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนของจิตวิญญาณที่ยังไม่เคยเย็นชาร่างกายไม่เคยโกหก แม้ผู้หญิงจะแสดงท่าทีเฉยเมยสงบเสงี่ยมหรือเก็บตัวเพียงใดแต่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของความดันโลหิตชีพจรหรือสภาพของผิวพรรณก็ได้เปิดเผยความลับในใจแล้วว่าพวกเธอยังคงปรารถนาที่จะได้รับความรัก สิ่งที่พิเศษคือความอ่อนนุ่มและเปล่งปลั่งนั้นไม่ได้มาจากแรงกระตุ้นทางเพศที่หุนหันพลันแล่นแต่มาจากอารมณ์ของวัยผู้ใหญ่ที่ลุ่มลึกและเต็มไปด้วยประสบการณ์มันคือความปรารถนาที่ มาพร้อมกับความสอดคล้องทางจิตวิญญาณความไว้เนื้อเชื่อใจและความผูกพันแตกต่างจากความปรารถนาของวัยหนุ่มสาวที่รวดเร็วรุนแรงแต่จางหายง่ายความปรารถนาของผู้หญิงสูงวัยเป็นดั่งถ่านไฟเก่าที่ยังร้อนระอุอยู่ใต้กองขี้เถ้าและเมื่อถูกจุดประกายอย่างถูกวิธีมันจะลุกโชนขึ้นอย่างอ่อนโยนแต่รุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ การเปลี่ยนแปลงทางสรีวิทยาที่ดูเหมือนเรียบง่ายเช่นผิวที่อ่อนนุ่มลงทรวงอกที่ดูเต็มอิ่มขึ้นหรือบริเวณที่อ่อนไหวชื้นและอุ่นขึ้นล้วนเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติของร่างกายเมื่อผู้หญิงรู้สึกถูกปลุกเร้าถูกกระตุ้นด้วยความเอาใจใส่อย่างจริงใจด้วยสายตาที่เปี่ยมรักด้วยมือที่รู้จักทนุถนอม ไม่ใช่ทุกคนที่จะสังเกตเห็นสิ่งนี้เพราะสังคมมักสอนเราว่าผู้หญิงสูงวัยไม่ควรแสดงออกถึงความปรารถนาพวกเธอต้องรักษาภาพลักษณ์ที่น่าเคารพต้องทุ่มเทความรู้สึกทั้งหมดให้กับลูกหลานหรือชีวิตภายในแต่การทำเช่นนั้นคือการพรากสิทธิ์ ในการใช้ชีวิตตามความต้องการพื้นฐานของพวกเธอไปและความจริงก็คือความปรารถนาในวัยสูงวัยไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจหรือผิดศีลธรรมแต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงชีวิตที่ยังคงดำเนินอยู่ภายในตัวเธอเป็นความงดงามที่ยั่งยืนของผู้หญิงที่ยังรู้จักหวั่นไหวและยังคงรอคอยอ้อมกอด ชายใดที่ละเอียดอ่อนพอที่จะสังเกตเห็นความอ่อนนุ่มและเปล่งปลั่งนั้นจะเข้าใจว่าเขากำลังยืนอยู่ต่อหน้าจิตวิญญาณที่ทั้งเข้มแข็งและอ่อนแอทั้งสุขุมและเปราะบางและกำลังเชื้อเชิญให้เขาทำความเข้าใจมากกว่าที่จะพิชิต เมื่อมองร่างกายของผู้หญิงสูงวัยอย่ามองเห็นเพียงริ้วรอยอย่าคิดถึงเพียงร่องรอยของกาลเวลาจงเรียนรู้ที่จะอ่านสัญญาณที่เล็กที่สุดเช่นความอ่อนนุ่มของผิวพรรณหรือลักษณะที่ร่างกายของเธอเบ่งบานขึ้นเมื่อได้รับการสัมผัสด้วยความอ่อนโยนรายละเอียดเหล่านั้นไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนแปลงทางชีววิทยาแต่เป็นภาษาเงียบของหัวใจที่ไม่เคยเย็นชา ผู้หญิงสูง วัยหากยังคงมีความปรารถนาหากร่างกายของเธอยังคงตอบสนองต่อความใกล้ชิดนั่นคือสัญญาณว่าเธอยังมีชีวิตชีวายังคงรู้สึกและยังคงปรารถนาที่จะได้รับความรักไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีพอที่จะตระหนักและให้คุณค่ากับสิ่งนั้นแต่หากคุณเป็นคนช่างสังเกตอ่อนโยนและอดทนพอคุณจะพบว่าในตัวผู้หญิงคนนั้นมีมหาสมุทรที่ลึกล้ำเต็มไปด้วยความลับและเปี่ยมด้วยความเมตตาและเมื่อส่วนนั้นอ่อนนุ่มและเปล่งปลั่งขึ้นนั่นไม่ใช่แค่ร่างกายที่กำลังเปิดรับแต่คือจิตวิญญาณทั้งดวงที่กำลังกระซิบเชื้อเชิญให้รัก ผู้หญิงมีสามีแล้วที่รักคุณอย่างสุดหัวใจจะมีพฤติกรรมเหล่านี้ มีบางความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นขึ้นในความเงียบแต่กลับมีพลังทำลายล้างรุนแรงในจิตใจโดยเฉพาะเมื่อมันเกิดขึ้นในบริบทที่เต็มไปด้วยข้อผูกมัดและพันธนาการอย่างชีวิตสมรสผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเมื่อหลงรักชายอื่นไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการนอกใจหรือการทำผิดศีลธรรมแต่ยังเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งความขัดแย้งภายในที่เจ็บปวดและซับซ้อน หากเธอรักคุณด้วยหัวใจทั้งหมดหากความรู้สึกได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของเหตุผลไปแล้วเธอจะแสดงพฤติกรรมบางอย่างออกมาที่คุณไม่สามารถเข้าใจผิดได้พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้โจ่งแจ้งหรือเปิดเผยเสมอไปแต่มักจะเงียบงันแต่รุนแรงแฝงไปด้วยร่องรอยของความทรมานใจและความปรารถนาที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างที่เป็นตัวเอง ผู้หญิงมีสามีเมื่อรักใครสักคนอย่างจริงจังจะไม่แสดงความรู้สึกออกมาง่ายๆเหมือนหญิงสาวโสดเพราะภายในใจของเธอ คือโลกที่สับสนอนหม่านคือสงครามระหว่างความรับผิดชอบและความปรารถนาระหว่างหน้าที่และอารมณ์แต่หากความรักนั้นยิ่งใหญ่พอ หากในใจเธอมีแรงผลักดันที่รุนแรงเธอจะทำในสิ่งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยกล้าแม้แต่จะคิด และพฤติกรรมแรกที่ลึกซึ้งที่สุดก็คือเธอจะเริ่มมองคุณด้วยสายตาที่พิเศษไม่ใช่การมองแบบทักทายทั่วไปหรือโดยบังเอิญอีกต่อไปแต่เป็นสายตาที่มีความลึกซึ้งมีความลังเลแต่รุนแรงมีการหลบเลี่ยงแต่เต็มไปด้วยความอาวรณ์เมื่อผู้หญิงมองคุณราวกับว่าคุณคือสถานที่ที่สงบสุขที่สุดคือคนเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกได้เป็นตัวของตัวเองคุณควรเข้าใจว่าหัวใจของเธอไม่ได้อยู่กับชีวิตสมรสในปัจจุบันอีกต่อไปแล้ว ไม่เพียงแค่สายตาผู้หญิงที่รักอย่างสุดหัวใจยังเริ่มแสดงความห่วงใยอย่างเงียบๆแต่ละเอียดอ่อนเธอจำตารางการทำงานของคุณได้ใส่ใจในพฤติกรรมการกินของคุณรู้ว่าคุณชอบกาแฟแบบไหนเพลงที่คุณฟังบ่อยๆหรือแม้กระทั่งวันที่คุณเงียบ ผิดปกตินั่นไม่ใช่แค่ความใส่ใจธรรมดาแต่เป็นวิธีที่เธอแสดงความรู้สึกซึ่งไม่สามารถเอ่ยเป็นคำพูดได้เพราะการพูดออกมาคือความผิดคือการทำลายบรรทัดฐานทางศีลธรรมทั้งหมดเธอจึงเลือกที่จะรักในวิธีที่เงียบที่สุดเสียสละอย่างเงียบงันที่สุด เมื่อความรักยิ่งใหญ่กว่าความกลัวผู้หญิงอาจทำในสิ่งที่เกินขอบเขตปกติเธออาจพร้อมที่จะโกหกสามีเพื่อมาพบคุณสักครั้งอาจอ้างเหตุผลที่จะเดินทางไกลเพียงเพื่อจะได้นั่งอยู่ข้างๆคุณไม่กี่ชั่วโมงอาจเสี่ยงส่งข้อความยาวๆที่เต็มไปด้วยความรู้สึกให้คุณกลางดึกเมื่อไม่มีใครอยู่ข้างๆพฤติกรรมเหล่านั้นไม่ได้พิสูจน์ว่าเธอผิดหรือทรยศแต่เป็นเครื่องยืนยันว่าหัวใจของเธอไม่ได้อยู่นิ่งในอกอีกต่อไปเมื่อนึกถึงคุณและเมื่อผู้หญิงยอมรับที่จะแบกรับความกลัวความทรมานและความรู้สึกผิดเพียงเพื่อจะได้อยู่ใกล้คุณนั่นคือเวลา นี่คุณควรเข้าใจว่าเธอกำลังรักคุณอย่างบ้าคลั่งและไม่สนสิ่งใด สัญญาณอีกออย ห้างที่สังเกตได้ยากแต่ทรงพลังอย่างยิ่งคือเมื่อเธอเริ่มระบายเรื่องราวส่วนลึกในชีวิตสมรสของเธอให้ฟังผู้หญิงที่รักคุณจะไม่ลังเลที่จะแบ่งปันความเหงาที่เธอต้องเผชิญแม้จะอยู่กับสามีความต้องการที่ไม่เคยได้รับการตอบสนองหรือความเย็นชาที่ยืดเยื้อซึ่งเธอไม่สามารถแก้ไขได้ เมื่อเธอเล่าเรื่องเหล่านี้ให้คุณฟังไม่ใช่เพื่อให้คุณสงสารแต่เพื่อให้คุณเข้าใจว่าหัวใจของเธอกำลังต้องการที่พักพิงต้องการมือที่จะดึงเธอออกจากทางตันที่ยาวนานแต่พฤติกรรมที่ชัดเจนและรุนแรงที่สุดจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเธอเริ่มหึงหึงอย่างเงียบๆไม่โวยวายแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอจะไม่พูดตรงๆแต่คุณจะสัมผัสได้ถึงความผิดหวังในน้ำเสียงเมื่อคุณเล่าถึงผู้หญิงคนอื่นจะเห็นสายตาที่หลบเลี่ยงเมื่อคุณพูดถึงความสัมพันธ์ใหม่จะเห็นเธอพยายามทำตัวปกติแต่กลับหันหน้าหนีอย่างรวดเร็วเพราะทนความรู้สึกที่หัวใจถูกบีบรัดไม่ไหวความหึงหวงนั้นไม่เหมือนกับ การแสดงความเป็นเจ้าของแต่เป็นอาการของคนที่รักมากเกินไปแต่ไม่สามารถปกป้องความรักของตนอย่างเปิดเผยได้ การรักผู้หญิงที่แต่งงานแล้วคือการก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยมรสุมความท้าทายและบางครั้งก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ถ้าคุณสัมผัสได้ถึงการกระทำเล็กๆน้อยๆที่เธอมีให้คุณโดยเฉพาะถ้าคุณเห็นความเจ็บปวดในดวงตาของเธอทุกครั้งที่คุณจากไปถ้าคุณตระหนักว่าคุณคือโลกทั้งใบของความรู้สึกในหัวใจเธอคุณต้องเข้าใจว่าเธอกำลังรักคุณอย่างสุดหัวใจและไม่สนสิ่งใด เธอไม่ได้เลือกที่จะรักคุณแต่เป็นหัวใจของเธอที่ไม่เชื่อฟังอีกต่อไปอย่ามองข้ามสัญญาณที่เงียบงันเหล่านั้นเพราะในทุกสายตาทุกท่วงท่าทุกถ้อยคำที่ซ่อนเร้นคือความรักทั้งมวลที่กำลังกรีดร้องอยู่ท่ามกลางความเงียบและอาจเป็นคุณเองที่กำลังเป็นคนที่ทำให้หัวใจของผู้หญิงคนหนึ่งกล้าหาญพอที่จะก้าวข้ามทุกขีดจำกัดเพื่อรักเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต ผู้หญิงมีสามี และมักจะยอมจำนนต่อผู้ชายประเภทนี้ ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วภายนอกอาจดูเหมือนว่ามีอารมณ์ที่มั่นคงไม่หวั่นไหวง่ายเหมือนเมื่อครั้งยังสาว แต่ในความเป็นจริงแล้วภายในใจของพวกเธอยังคงเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในช่วงที่ชีวิตสมรสเริ่มจืดจางน่าเบื่อ หรือขาดการเอาใจใส่ที่เหมาะสมจากคู่ชีวิต ในสถานการณ์เช่นนั้นผู้ชายบางประเภทสามารถทำให้พวกเธอหวั่นไหวได้อย่างไม่คาดคิด หรือแม้กระทั่งยอมจำนนโดยที่ตัวเธอเองก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเขาไม่ใช่ผู้ชายที่หล่อเหลาร่ำรวยหรือดูดีภายนอก แต่เป็นผู้ชายที่สามารถสัมผัสลึกลงไปถึงความต้องการทางอารมณ์และสัญชาตญาณที่อ่อนแอ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นไม่ได้รับการสัมผัสมานานแล้ว บทความนี้จะวิเคราะห์ลงลึกถึงเหตุผลว่าทำไมผู้หญิงมีสามีแล้ว จึงมักยอมจำนนต่อผู้ชายประเภทนี้ ตั้งแต่มุมมองทางจิตวิทยาไปจนถึงสัญญาณที่แท้จริงของความไม่สมดุลในชีวิตสมรส เมื่อผู้หญิงก้าวเข้าสู่ชีวิต สมรสเธอไม่ได้นำมาเพียงความคาดหวังในความรักที่ยั่งยืนแต่ยังคาดหวังที่จะได้รับความรักความเข้าใจและการให้เกียรติในทุกๆวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปชีวิตคู่มักจะตกอยู่ในวงจรของความซ้ำซากหรือแม้กระทั่งความเฉยเมยสามีที่เคยหลงไหลอาจกลายเป็นคนเย็นชายุ่งอยู่กับงาน หรือไม่ใส่ใจทำให้ภรรยาค่อยๆรู้สึกขาดแคลนทางอารมณ์ไม่ใช่เพราะเธอต้องการการเปลี่ยนแปลงแต่เพราะหัวใจของผู้หญิงนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปรารถนาความรู้สึกของการได้ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความรักการทนุถนอมและการรับฟังในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งอย่างแท้จริง ในจังหวะนั้นเองผู้ชายประเภทที่ทำให้ผู้หญิงมีสามีแล้วหวั่นไหวได้ง่ายที่สุดคือผู้ที่สามารถปลุกความรู้สึกที่เธอคิดว่าหลับไหลไปแล้วให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งนั่นคือผู้ชายที่รู้จักใส่ใจได้ถูกจังหวะอ่อนโยนอย่างถูกวิธีและละเอียดอ่อนในทุกสายตาและคำพูดพวกเขาไม่จำเป็นต้องโดดเด่นแต่ความสุขุมอบอุ่นและคอวอ หามเป็นผู้ใหญ่ในการปฏิบัติตัวกลับสร้างพื้นที่ปลอดภัยที่น่าดึงดูดใจอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิงที่กำลังบอบช้ำหรือรู้สึกเย็นชาในบ้านของตัวเอง ผู้ชายคนนั้นไม่แสดงออกอย่างโจ่งแจ้งแต่การมีอยู่ของเขาทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าได้รับการเข้าใจได้รับความรักในฐานะปัจเจกบุคคลไม่ใช่ในฐานะภรรยาหรือแม่ในวงจรของความรับผิดชอบในครอบครัวผู้หญิงมีสามีแล้วมักจะถูกดึงดูดโดยผู้ชายที่ไม่เพียงแต่พูดจาไพเราะแต่ยังแสดงออกถึงความอดทนความเมตตาและรู้จักรับฟังอย่างลึกซึ้ง ในขณะที่สามีอาจคุ้นชินกับการมองภรรยาเป็นของตายผู้ชายข้างนอกกลับมองเห็นความงดงามในตัวเธอที่แม้แต่ตัวเธอเองก็ลืมไปนานแล้วนั่นอาจเป็นแววตาที่เศร้าสร้อยท่าทีที่เหนียมอายหรือน้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกและการที่เธอได้รับการมองเห็นในฐานะผู้หญิงที่แท้จริงพร้อมด้วยอารมณ์ที่อ่อนแอและความปรารถนาทั้งหมดทำให้เธอเริ่มหวั่นไหว ผู้ชายประเภทที่ทำให้ผู้ หญิงยอมจำนนได้ไม่จำเป็นต้องรุกอย่างหนักหน่วงหรือต่อเนื่องแต่คือผู้ที่รู้จักปรากฏตัวได้ถูกที่ถูกเวลาและถูกอารมณ์พวกเขารู้วิธีที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยใคร่รู้การรอคอยและการฟื้นคืนของความรู้สึกเก่าๆในใจของผู้หญิงความใส่ใจของพวกเขาไม่เร่งร้อนแต่เต็มไปด้วยความอดทนเปรียบเสมือนสายลมอ่อนๆที่ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในทุกรอยแยกของความรู้สึกที่แห้งผากมานานในจิตวิญญาณของผู้หญิงมีสามี นั่นคือผู้ชายประเภทที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่ายังมีเสน่ห์และสมควรที่จะได้รับความรักอีกครั้ง นอกจากนี้ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งคือความสอดคล้องทางจิตวิญญาณผู้หญิงมีสามีแล้วหลายคนแบ่งปันว่าพวกเธอไม่ได้นอกใจทางกายแต่เป็นการนอกใจทางอารมณ์พวกเธอพบเจอการแบ่งปันและความเข้าใจในตัวผู้ชายคนนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่เคยมีในชีวิตสมรสแต่บัดนี้ได้หายไปแล้วเพียงแค่สายตาที่เข้าใจกันการระบายความในใจอย่างจร อิงใจหรือการจับมือในจังหวะที่เหมาะสมก็ทำให้หัวใจของพวกเธอสั่นไหวแล้วและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการยอมจำนนที่บางครั้งแม้แต่เหตุผลก็ไม่สามารถหยุดยั้งหัวใจได้ ผู้หญิงมีสามีแล้วไม่ใช่ว่าจะหวั่นไหวง่ายๆแต่หากหัวใจของพวกเธอเคยบอบช้ำเคยอ้างว้างในบ้านของตัวเองการปรากฏตัวของผู้ชายที่ละเอียดอ่อนอบอุ่นและเข้าใจมากพอจะเป็นดั่งสายลมที่ทำให้หัวใจนั้นสั่นสะเทือนอีกครั้งผู้ชายที่ทำให้พวกเธอยอมจำนนไม่จำเป็นต้องเป็นคนสมบูรณ์แบบแค่เป็นคนที่มาถูกจังหวะเพื่อสัมผัสส่วนของความรู้สึกที่หลับไหลอยู่ภายในตัวเธอ นั่นไม่ใช่ความผิดแต่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าผู้หญิงทุกคนแม้จะมีครอบครัวแล้วก็ยังคงต้องการความรักในฐานะปัจเจกบุคคลที่สมบูรณ์ไม่ใช่เพียงเพราะบทบาทที่เธอแบกรับแต่เพราะตัวตนที่แท้จริงของเธอและเพียงแค่มีใครสักคนที่มองเห็นเธออย่างแท้จริงเธอก็พร้อมที่จะเปิดใจและยอมจำนนได้โดยง่ายและบางครั้งตัวเธอเองก็ไม่ น่ะเข้าใจว่าเพราะเหตุใด นี่ไม่ใช่เรื่องผิดแต่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าผู้หญิงทุกคนถึงแม้จะมีครอบครัวแล้วก็ยังต้องการได้รับความรักในฐานะตัวตนที่สมบูรณ์ของพวกเธอเองไม่ใช่เพราะบทบาทที่พวกเธอแบกรับอยู่แต่เพราะตัวตนที่แท้จริงของพวกเธอและเพียงแค่มีใครสักคนที่มองเห็นเธออย่างแท้จริงหัวใจของเธอก็พร้อมจะเปิดออกพร้อมจะละลายได้ง่ายดายและบางครั้งแม้แต่เธอเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ถ้าท่านรู้สึกว่าการแบ่งปันในวิดีโอนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเนื้อหาตอนต่อไปนะครับค่ะกดถูกใจและแชร์วิดีโอนี้ให้กับผู้ที่อาจต้องการมันด้วยนะครับค่ะเพราะบางทีเพียงไม่กี่คำในนี้อาจช่วยเปลี่ยนมุมมองหรือแม้แต่เปลี่ยนชีวิตของใครบางคนได้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับค่ะ